ดวงของคุณนั้นจะมีโชคใหญ่หรือไม่ แล้วในงวดนี้และในระยะนี้ถ้าเสี่ยงโชคจะมีโอกาสมีโชคไหมนะครับ วิธีการดูนะง่ายมากให้ท่านดูเขาเรียกสมพุทธแดง หรือว่าไฝแดงที่ขึ้นตามลายมือของคุณนะครับ ซึ่งผมจะบอกตำแหน่งให้ทุกท่านได้ดูมือของท่านเองเลยว่ามีหรือไม่นะครับ ซึ่งต้องบอกตำรานี้นะครับจะเป็นตำราลายมืออีกแขนงหนึ่งเป็นตำราของอาจารย์บัญชาเลิศธนูนะครับผมเองเนี่ยดูว่ามันเป็นตำราที่เจ๋งมากๆเลยนะครับก็ขอน้อมบุญกุศลนี้ให้แก่อาจารย์บัญชาเลิศธนูด้วยนะครับเพราะท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับวันนี้ครับผมจะมาบอกว่าลายมือและจุดที่ลายมือตำแหน่งไหนครับที่จะทำให้คุณมีโชคมีลาภหรือถ้าเสี่ยงโชคในงวดนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านกด subscribe ฝากกดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้ของ kritconfirm ครับและที่สำคัญนะครับช่วยกดแชร์ให้กับ kritconfirm ตรงนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับเมืองไทยต้องบอกว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับคนไทยมาตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับแต่ในหลายคลิปที่ผ่านมาก็ทำนายในเรื่องของราศีที่จะมีโชคทำนายในเรื่องของนักกษัตริย์ทำนายเรื่องของวันที่จะมีโชคหรือแม้แต่โหงวเฮ้งเราก็เคยพูดไปแล้วแต่วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงลายมือกันบ้างนะครับว่ามืออย่างไหนที่จะถูกหวยถูกรางวัลมืออย่างไหนจะถูกเลขท้ายมืออย่างไหนแทงเลขอะไรดีนะครับตำรานี้นะครับผมได้มาจากคุณบัญชาเลิศธนูนะครับซึ่งเป็นคนที่คิดค้นแล้วก็ทดลองในเรื่องของไฟแดงหรือสมพุทธแดงอันนี้นะครับกลอนเขาบอกอย่างนี้ครับอังคารแดงเด่นชี้โชคนำชัยเฮยเม็ดหนึ่งเลขท้ายจำจดไว้สองตัวอย่าถลำเล่นเลอะแดงเมื่อไหร่แทงให้พ่อเจ้ามือพังท่านดูเลยนะครับผมจะขึ้นรูปลายมือจะเป็นรูปมือขวานะครับตำแหน่งไฝแดงตำแหน่งตรงตามรูปนี้เลยนะฮะตามหลักเนี่ยเขาเรียกว่าเนินอังคารนอกหรือเนินพระราหูให้ท่านแบมือของท่านมาครับและมองที่ตำแหน่งนี้เลยถ้ามันมีสมพุทธแดงเกิดขึ้นหรือไฝแดงก็ได้เหมือนกันนะครับจะขึ้นชั่วคราวสามวันหรือเจ็ดวันรับรองว่าคุณมีโชคแน่นอนเลยนะครับเรียกได้ว่าขึ้นชั่วคราวนะซึ่งบางคนบอกเอ้ยอยู่ดีไฝมันจะขึ้นได้ไงหมอกฤษอย่างนี้ครับให้ท่านมองครับว่ามันมีจุดแดงๆอยู่หรือเปล่าหรือตรงนั้นเนี่ยอยู่ดีๆมันเหมือนมีเม็ดแดงๆขึ้นมาหรือจุดแดงๆบางคนบอกเป็นผื่นเป็นแผลอะไรตรงนั้นก็ใช่นะครับถ้าสมมุติว่าอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วกลมๆแดงๆขึ้นมามันจะเป็นไฝหรือจุดแดงๆใช้ได้เหมือนกันนะครับตำราเขาบอกอย่างนี้ครับสมพุทธแดงที่เกิดขึ้นในเนินอังคารนอกหรือเนินพระราหูนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดขึ้นจะทำให้มีโชคตำราเขาบอกว่าดูมาเป็นพันๆลายร้อยๆลายแล้วนะครับพิสูจน์ว่าถูกต้องเพราะฉะนั้นครับถ้ามีไฝแดงเสี่ยงโชคได้เลยถ้ามีจุดแดงตำแหน่งที่ขึ้นตามรูปนี้นะฮะเสี่ยงโชคได้เลยครับแต่ถ้าไม่มีครับเขาบอกว่าอย่าเสี่ยงเลยนะครับเพราะมีโอกาสที่จะถูกกินถ้ามีไฝแดงให้เล่นได้เลยนะฮะตรงนี้จะมีโชคนะครับแต่ถ้าวันนั้นหรือช่วงนั้นมือคุณดูซีดซีดห้ามเล่นเด็ดขาดเสียแน่ๆครับหรือมือคุณออกเขียวๆหน่อยเนี่ยร้ายเลยนะฮะมีโอกาสจะโดนกินเพราะฉะนั้นเน้นย้ำครับว่า ถ้ามือคุณช่วงนั้นมือแดงไม่ใช่มือแดงจากการไปตีโต๊ะอะไรนะไม่ใช่นะคือมือแดงหรือมือมีจุดแดงไฝแดงบริเวณที่บอกเล่นไปเลยครับมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวครับสำหรับรูปต่อไปนะครับอันนี้ก็จะมีโชคอย่างหนักขึ้นกว่าแบบแรกด้วยซ้ำนั่นคือเนินพุธอันเป็นเนินกระเป๋าเงินต้องแดงเงินถึงจะเข้ากระเป๋านะครับถ้าเนินพุธไม่แดงไปเล่นก็พังแน่นอนมีร้านก็หมดร้านแน่นอนเลยนะครับเอาล่ะเนินพุธอยู่ตรงไหนครับก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับบริเวณเนินอังคารแต่กระเถิบขึ้นมานิดหนึ่งตามรูปที่ขึ้นนี้นะครับก่อนเขาว่าอย่างนี้ครับเลขท้ายสามตัวชี้ทางรัฐไฟหนึ่งเนินพุธจัดที่ไว้อังคารเด่นแดงชัดชูส่งสองที่สองพลังไซแซ่สองคูณผลครับนี่คือตำรากรโบราณนะครับท่านดูที่รูปก่อนนะด้านล่างนี่จะเป็นไฝแดงเนินอังคารนะฮะถ้ามีจุดแดงไม่ว่าจะเป็นไฝหรือจะเป็นจุดแดงอะไรก็ตามอยู่ที่เนินอังคารถือว่าดีมากแต่ถ้ามีสองจุดพร้อมกันครับคือมีทั้งเนินอังคารและมีทั้งเนินพุธเขาบอกจะมีโชคอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับผมก็จะขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามือของท่านโดยรวมเนี่ยจะต้องเป็นสีออกไปทางแดงชมพูหรือค่อนข้างจะแดงถ้ามือซิดนี่ห้ามเสี่ยงโชคนะเพราะมีโอกาสที่จะโดนกินทีนี้ครับต้องบอกว่าถ้ามีจุดแดงเกิดขึ้นในมือสองจุดนี้นะครับต้องบอกจะมีโชคใหญ่อย่างแน่นอนไม่พลาดครับแล้วยิ่งถ้ามีเป็นจุดชัดยิ่งมีโอกาสเลยแต่ถ้าเกิดจางๆครับก็ยังมีโอกาสที่จะมีโชคทีนี้ฮะถ้าไม่มีทำอย่างไร kritconfirm บอกเคล็ดลับส่วนตัวให้เลยละกันนะครับในเมื่อมือที่จะมีโชคจะต้องเป็นมือที่แดงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับให้เราถูมือครับสวดมนต์ไปด้วยแล้วก็ถูมือไปด้วยสวดคาถาเงินล้านก่อนวันลอตเตอรี่ออกหนึ่งวันหรือวันลอตเตอรี่ออกก็ได้จริงๆควรจะทำก่อนวันลอตเตอรี่ออกหนึ่งวันนะครับแล้วก็ในวันที่ลอตเตอรี่ออกด้วยก็สมควรจะทำนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับท่านถูมือแล้วก็สวดด้วยคาถาเงินล้านเก้าจบเสร็จเรียบร้อยนะพอท่านถูมือไปเรื่อยๆมือท่านก็จะมีเลือดฝาดแดงก็จะมีโชคและทีนี้ครับจุดถ้ามันไม่ขึ้นทำอย่างไรในเมื่อจุดไม่ขึ้นครับเราก็ทำจุดจำลองขึ้นมาสิให้ท่านเอาปากกาแดงจิ้มตรงตำแหน่งตามรูปที่ผมบอกเลยครับทั้งเนินอังคารและเนินพุธให้อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันทั้งบนทั้งล่างต้องตรงกันนะครับจุดตามตำแหน่งนั้นเลยครับก็อาจจะนำโชคมาสู่ตัวท่านได้อันนี้เป็นเคสสำคัญที่ไม่เคยมีใครบอกครับแต่นี่ผมเสริมให้ในเมื่อถ้ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอันนี้ถูกตรงเป๋งมีโอกาสมีโชคแต่ว่าถ้ามันไม่มีเราก็จงสร้างมันขึ้นครับปาฏิหาริย์สร้างได้ดวงดีก็สร้างได้เมื่อมี kritconfirm แนะนำด้วยนะครับวิธีนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านแล้วก็ฝากทุกท่านแชร์ต่อด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสำคัญสำหรับเรื่องของดวงชะตาที่ทำให้ท่านมีโชคอย่างชัดเจนด้วยศาสตร์ของลายมือนะครับขอทุกท่านกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจตรงนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆแล้วนะครับก่อนจากกันนะครับ kritconfirm มีสิ่งดีมามอบนะครับนี่คือนาฬิกา kritconfirm รุ่นเหนือดวงเลยครับราคาเพียง หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับด้านหน้านี่ครับจะมียันปากวนหรือกระจกแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นกระจกที่เรียกได้ว่าคนจีนเชื่อในด้านการแก้สิ่งอัปมงคลแก้อาถรรพ์กันผีกันสิ่งอัปมงคลต่างๆได้เลยนะครับด้านหลังก็มียันมหาอุดสุดยอดดวงดีตามหลักโหราศาสตร์ครับและมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเป็นคาถาเงินล้านด้วยนะและที่สำคัญครับท่านใดที่สั่งซื้อในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้เลยนะครับเอาไปเลยครับพระขุนแผนของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะฮะปลุกเสกเดี่ยวสองวาระเลยนะครับมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ให้ไปเลยนะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อนาฬิการุ่นพิเศษโคตรเศรษฐีนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรับไปสองอันมีหลวงพ่อปานรุ่นสองให้ด้วยเลยนะครับต้องบอกว่าท่านใดที่อยากจะหาของเสริมดวงในช่วงปีใหม่นะครับหรือนำไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าจะมอบรางวัลให้กับตัวเองอย่าลืมนาฬิกากฤษคอนเฟิร์มวอชนะครับราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ